ใบนี้ค่ะ
ยกให้ดูหน่อยครับอะไรครับ อันนี้นะ โอเคครับแล้วมีกระเป๋าอะไรอีก โอเคครับ
ใจเย็น
เอาเขาได้ก่อน
น้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวไป ใจเย็นคือ
ทำไมสงสารกูเหรอกูแม่งผู้หญิงคนเดียว
เข้าใจ
ไป
ไป
กูด้วยเหรอ
นายพาไป
มึงรู้ไหมกูเลี้ยงลูกคนเดียวอ่ะ
คือ
ไม่มีใครเลยมึงจะเอากูอย่างนี้ทำไม ไม่มีปัญญาหากินแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราจดแล้วไล่ถามมันเอาไปจำนำที่ไหนแล้วก็ไงคือตำรวจดำเนินการให้ถึงที่สุดเลย
ต้องเลิก โอเค นะครับ พี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ทางสน.สำราญราษฎร์นะครับได้ ทำการจับกุม นายสุวัฒน์ นเรนลำนะอายุ 29 ปี ผู้ต้องหาในคดีชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนและใช้ยานพาหนะ เพื่อ พาทรัพย์ไปครับ คดีนี้ก็เหตุเกิดเมื่อคืนนี้นะครับ ที่ สายตรวจสน.สำราญราษฎร์ ได้ เข้าเวรปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับก็ได้ไปทำการตรวจสอบป้องกันเหตุ บริเวณหน้าตลาดวรจักรนะครับก็ได้พบผู้เสียหายร้องขอความช่วยเหลือว่าถูกผู้ต้องหานี้นะครับทำการชิงทรัพย์โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีเข้าไปในซอยบ้านหวานแล้วออกไปทางวัดโสมนัส ทางที่ตำรวจสำราญราษฎร์ซึ่งเฝ้า ระวังเหตุอยู่แล้วก็ได้ติดตามนะครับจนกระทั่ง ได้ติดตามคนร้ายไป ที่ซอยวัดโสมนัส และที่สุดก็สามารถติดตามจับกุมตัวคนร้าย รายนี้นะครับคือนายสุวัฒน์ นเรนลำนะฮะได้พร้อมของกลางมากมายนะครับของกลางที่ได้หน้าที่เกิดเหตุก็คืออาวุธปืนนะฮะอาวุธปืนขนาด 9 มม 1 กระบอกนะครับรถจักรยานยนต์ รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกนะสีขาวแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ1 คัน นอกจากนั้นนะครับ